การที่เรามา ทำวัดสวดมนต์ แล้วก็นั่งสมาธินั้น ก็ เป็นวิธี ฝึก ทำให้เรานั้นได้ ทวนกระแส ของกิเลส ทวนกระแสความขี้เกียจ ทวนกระแส ของ ความสุขความสบาย บางที เราก็ อาจจะ ติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จนทำให้เรานั้นลืม ที่จะ มา ฝึกจิตฝึกใจ ให้มีความสงบร่มเย็น จิตของเราเนี่ยมันคิด มีธรรมชาติที่ รู้อารมณ์ มีธรรมชาติที่นึกคิด คิดไปใน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส การที่เรามาสวดมนต์เนี่ย ถ้า เราตั้งใจ เอาจิตไปอยู่กับ คำสวดมนต์ แม้เราจะไม่รู้คำแปล แต่ถ้าจิตเราจดจ่อ อยู่กับบทสวดมนต์ มี ความ พอใจ มีความพอใจที่จะสวดมนต์ มีความ ภาคเพียร มีใจจดจ่อ มีการไต่ตอง สวดไปก็มีการไต่ตองไป มันก็ทำให้จิตของเรานั้นเป็นสมาธิได้ จิตของเรานั้น เกิดความสงบได้ สงบจากความคิด ปรุงแต่งไปในเรื่องต่างๆนะไปในเรื่องของกามสุข นะไปในเรื่องของพยาบาท ไปในเรื่องของความฟุ้งซ่านรำคาญใจความง่วงเหงาหานอนก็หายไป ความท้อแท้จิตใจหดหู่ก็หายไป ความลังเลสงสัยในสิ่งต่างๆก็หายไป เพราะจิตนั้น ได้มารวมอยู่กับ คำสวดมนต์ ได้มารวมอยู่กับ การสวดมนต์ หรือตอนนี้เรานั่งสมาธิเนี่ย เราก็เอาสติไปอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก รู้ การหายใจอย่างมีสติ อย่าไปบังคับ ลมหายใจ เราอาจจะปรับเปลี่ยนการหายใจ ให้เกิดความสมดุลได้ เกิดความสมดุลเพื่อที่จะได้หายใจสะดวก แต่ไม่ต้องไปบังคับ จน ทำให้เกิดความตึงเครียด อย่างถ้า เรารู้สึกว่า มันหายใจไม่เต็มอิ่ม หรือว่ามันหายใจสั้นเกินเนี่ย เราก็อาจจะสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ค่อยๆหายใจออก เพื่อ ขับไอ้ลมที่มันอยู่ข้างในเนี่ย ที่มันอุดตันมัน เดินไม่สะดวกเนี่ย ให้มันออกไป ทำไปจนกว่ามันจะรู้สึก กายมันเบาลง เพราะบางที วันทั้งวันเนี่ย จิตของเรามันเต็มไปด้วย อารมณ์ มันเต็มไปด้วย ความคิด ความเครียด ความฟุ้งซ่าน เต็มไปด้วยจิตที่เป็นอกุศล เป็นบาปทั้งหลาย โดนกิเลสมันครอบงำทั้งวันเนี่ย มันก็ทำให้การหายใจของเราเนี่ย มันผิดปกติ มันทำให้หายใจ สั้น หายใจถี่ หายใจผิดจังหวะ ฉะนั้นเราก็มาปรับลมหายใจให้มัน เข้าที่เข้าทาง เอาสติมาอยู่ที่ลมหายใจ เมื่อมันเกิดความคิด จะคิดไปใน อดีต อนาคต ก็มีสติกำหนดรู้ว่าตอนนี้กำลังคิด แต่ไม่ต้องไปดับความคิด ความคิดเนี่ย ถ้าเราพยายามไปดับ มันก็จะยิ่งฟุ้งซ่าน เพราะจิตมันต้องคิด มันเป็นธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของจิตมันต้องคิด ถ้าจะไม่คิดเนี่ย มันก็ต้องไม่มีจิต นะ แต่เมื่อมันคิดแล้วเนี่ย เราก็ต้อง มีการ วางใจ ให้ได้ มีท่าทีต่อการรู้ความคิด ด้วยท่าทีที่ถูกต้อง ก็คือรู้ว่าคิด แล้วก็เอาจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ ก็คือตัดความคิด โดยการมารู้ที่ลมหายใจ เนี่ยเมื่อคิดแล้วก็ตัดความคิดมารู้ที่ลมหายใจ มันอาจจะรู้ลมหายใจได้ไม่นาน ก็กลับไปคิดใหม่ แล้วก็ดึงกลับมา ที่ลมหายใจ ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกสม่ำเสมอ จนมันเกิดความ จนเกิดผล ก็คือเกิดความสงบ เกิดสมาธิ มีความตั้งมั่น มีอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว ก็คือจิตจดจ่ออยู่ที่ ลมหายใจ เมื่อ เราเกิดสมาธิเกิดความตั้งมั่นเนี่ย เราก็จะเห็น สภาพของจิต ที่มัน มีความสงบ มันมีความผ่องใส มันมีความเบิกบาน ซึ่งมันก็จะต่างกับตอนที่เราไม่ได้ทำสมาธิ จิตของเรามีแต่ความคิดฟุ้งซ่าน มีแต่ความหงุดหงิดรำคาญใจ มีแต่ความเพลิดเพลิน มีแต่ความกำหนัด ยินดี ความพอใจไม่พอใจ จิตของเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งวัน มันก็จะเพลิดเพลินกับการคิด คำว่าเพลิดเพลินเนี่ยมันคิดเพลิน ถ้าคิดไปถึงคนที่ไม่ชอบ คิดไปถึงคนที่ด่าเรา มันก็จะคิดเพลิดเพลินไปเลยกับการคิดปรุงแต่ง คิดทั้งวัน คิดไม่หยุด คิดไม่หย่อน ถ้าชอบใครหลงไหลใคร ก็จะคิดถึงแต่คนคนนั้น ปรุงแต่ง หรือว่าอาจจะเพ้อฝัน ไปทั้งวัน ถ้าเราไม่มีสติกำหนดรู้เนี่ย เราก็จะไม่เห็น สภาพความคิดของเรา หรือเราก็จะไม่เห็นว่า ตอนนี้จิตของเราเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไร มันมีความผ่องใสเบิกบาน หรือว่า มันมีความขุ่นเคืองเศร้าหมอง มันรู้สึกขี้เกียจ มันรู้สึกจิตใจ ห่อเหี่ยวท้อแท้ ลองสังเกตดูซิว่าตอนนี้จิตของเราเป็นอย่างไร ลองสังเกตดูว่า จิต ของเราเนี่ย วันทั้งวันเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติเนี่ย ไม่มีสติตามรู้ตามดูเนี่ย ปล่อยให้จิตมันฟุ้งซ่านมาทั้งวันเนี่ย การที่เรามานั่งสมาธิแค่ไม่กี่นาทีเนี่ย มันก็อาจจะทำได้ยาก สงบยาก นะ เพราะกำลังความคิดมันเยอะ แต่ถ้าวันทั้งวันเนี่ย เรามีสติดูกายดูใจ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน ดื่มทำพูดคิด จะเหยียดขาคู้ขา เหยียดแขนคู้แขน จะ หันซ้ายหันขวา แวหน้าแวหลัง จะกินข้าว จะถ่ายอุจจาระ จะขยับเขยื้อนเคลื่อนกายเนี่ย ถ้าเรามีความรู้ตัว รู้กาย แล้วก็มารู้ใจเนี่ย ว่าใจมันมี ลักษณะมีความคิดอย่างไร มันเป็นอย่างไรเนี่ย ถ้าวันทั้งวันเราฝึกสติมาอย่างเงี้ย พอมานั่งสมาธิมันก็จะ สงบได้ง่าย เพราะความคิดมันมีกำลังอ่อน มันไม่ฟุ้ง สติเรา ฝึกมาทั้งวันเนี่ย มันไม่ฟุ้ง มันก็จะสงบ รวมอยู่กับลมหายใจ ได้ง่าย ฉะนั้นการฝึก ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจึงจำเป็นที่จะต้องมีความเพียร แล้วก็ความอดทน ถ้าไม่มีความเพียรกับความอดทนเนี่ย มันก็จะไม่สามารถที่จะ พ้นจากความทุกข์ได้เลย